สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีอัปเดตหนึ่งเรื่องครับสำหรับในส่วนของผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะ เงินบำนาญปรับขึ้นอีกนะครับ กรณีส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เรามาเช็คสิทธิประโยชน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ หลายท่านอาจจะติดตามในส่วนของเขาเรียกว่าเงินบำนาญอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ เงินบำนาญครับปรับขึ้นอีกกรณีส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ แล้วก็มาดูว่าไอ้สิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างนะครับ การเกษียณอุ่นใจครับเงินบำนาญปรับขึ้นอีกกรณีส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ผู้ประกันตนครับเช็คเงื่อนไขสิทธิประโยชน์นะประกันสังคมครับ สำหรับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมเนี่ยนะครับในทุกๆเดือนต้องส่งเงินสมทบ ประกันสังคม ซึ่งก็คือเงินที่ผู้ประกันตนนายจ้างและรัฐบาลร่วมกันนะครับจ่ายเข้าสู่ระบบประกันสังคม โดยสำนักงานประกันสังคมจะนำเงินนี้นะครับไปบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดกองทุนนะครับที่นำมาใช้ดูแลผู้ประกันตนในกรณีต่างๆ เช่น เจ็บป่วย คลอดบุตร ว่างงาน ทุพพลภาพ เสียชีวิต แล้วก็ชราภาพ โดยผู้ประกันตนตามมาตราจะได้รับสิทธิประกันสังคมไม่เหมือนกัน ซึ่งก็แบ่งเป็นนะครับรูปแบบก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม คุ้มครอง เจ็ด กรณีด้วยกัน ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คุ้มครอง หก กรณีนะ น้อยกว่า หนึ่ง กรณีนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขในแต่ละกรณีนะครับผมนะว่ามีการคุ้มครองแบบไหนอย่างไร โดยมีเงื่อนไขนะครับการคุ้มครองเริ่มจากกรณีเจ็บป่วยเลย จะต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนวันรับบริการทางการแพทย์นะ อันนี้ก็ ต้องรับทราบแล้วก็รู้เงื่อนไข บางท่านบอกว่าเอ๊ะในเรื่องของการ เอ่อ เจ็บป่วยเราจะมีสิทธิ์นะครับในการได้รับบริการหรือไม่อย่างไร ก็แน่นอนครับก็ต้องดูในเรื่องของการ ส่งเงินสมทบด้วยนะครับ มาดูกรณีคลอดบุตรครับ จะต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า ห้า เดือนนะ ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนเดือนที่คลอด โดยมีสิทธิ์ได้รับค่าคลอดบุตรโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ ในกรณีทุพพลภาพ ต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนทุพพลภาพนะครับ กรณีสงเคราะห์บุตรครับส่งเงินสมทบครบสิบสองเดือน ภายในระยะเวลาสามสิบหกเดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์นะครับ กรณีเสียชีวิตต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน ภายในระยะเวลาหกเดือนครับก่อนเสียชีวิตนะครับ กรณีว่างงานอันนี้ต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่าหกเดือนภายในระยะเวลาสิบห้าเดือนก่อนว่างงานเช่นกันวงเล็บครับเฉพาะผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับกรณีนี้ เจ็ดครับกรณีชราภาพอันนี้แหละครับที่วันนี้มาเพิ่มเติมเสริมข้อมูลให้ สำหรับกรณีชราภาพแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่เรียกว่าบำเหน็จชราภาพซึ่งพูดง่ายๆคือได้เป็นก้อน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรียกว่าบำนาญชราภาพอันเนี้ยได้ไปเขาเรียกว่าทุกๆเดือนนะจนกว่านะครับเราเสียชีวิตเลยนะครับ เงินบำเหน็จชราภาพเนี่ยนะครับก็ถูกแบ่งย่อยเป็นสองกลุ่มอีก กลุ่มแรกก็คือถ้ากรณีจ่ายเงินสมทบต่ำกว่าสิบสองเดือนใช่ไหมฮะก็จะได้รับเงินบำเหน็จเท่ากับจำนวนเงินสมทบเฉพาะส่วนของผู้ประกันตนแน่นี่ต้อง รับทราบถ้าต่ำกว่าสิบสองเดือน ในกรณีนะครับที่จ่ายเงินสมทบนะครับสิบสองเดือนขึ้นไป แต่ไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะได้รับเงินบำเหน็จเท่ากับเงินสมทบที่สมทบนะส่วนของผู้ประกันตนแล้วก็นายจ้าง พร้อมผลประโยชน์ทดแทนตามที่สำนักงานกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับให้เราเนี่ยส่งเงินสมทบนะให้เขาเรียกว่ามากกว่าสิบสองเดือนขึ้นไปนะนะครับอันนี้ก็จะ ได้รับสิทธิ์นะครับส่วนต่างๆเพิ่มเติมนะครับมาดูในลักษณะของบำนาญชราภาพนะครับในกรณีบำนาญชราภาพเนี่ยนะครับเขาก็ระบุว่าจะต้องได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย หากมีการจ่ายเงินสมทบเกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับอันนี้ต้อง เกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน จะปรับเพิ่มให้อีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบสิบสองเดือนนะนี่ฮะก็เป็นลักษณะนะครับผมที่ต้องรับทราบเงื่อนไขนะเพราะว่าหลายท่านก็อาจจะยังมีความกังวล แล้วก็อาจจะมองถึงสำหรับในเรื่องของการได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องดูตรงนี้ประกอบด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของการคำนวณหรือเรียกว่าสูตรกรณีส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนสักนิดหนึ่งเป็นตัวอย่างแล้วก็แนวทางให้เราได้ประมวลแต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้นะครับมีแอปนะครับที่เรียกว่า เอส เอส โอ Plus นะครับในการเข้าไปดูติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับการคำนวณเนี่ยอันนี้ออโต้หรืออัตโนมัตินะได้อย่างเขาเรียกว่าละเอียดนะนะครับผมตามที่ช่องเราเนี่ยเอ่อเคยแนะนำวิธีการเข้าไปดูด้วย และที่สำคัญเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะลองใส่ประมวล ในเรื่องของจำนวนใช่ไหมการส่งเงินสมทบเนี่ยนะครับผมเข้าไปนะเราก็จะประมวลผลออกมาว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราจะได้รับตอนเกษียณที่เรียกว่าเงินบำนาญชราภาพ ตามจำนวนเดือนที่เราส่งเงินสมทบไป นะครับแล้วจะประมวลออกมาที่เราจะได้รับสิทธิผลประโยชน์กรณีนะที่เราได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยเดือนละเท่าไหร่เห็นไหมนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่ารวดเร็วนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของสูตรเบื้องต้นที่จะต้องให้เข้าใจก็คือว่า ในกรณีที่เราจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยวงเล็บฐานเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุดครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะแล้วก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกปี เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับบวกวงเล็บ หนึ่งจุดห้า คูณกับจำนวนปีนะครับตัวอย่างเช่น ผู้ประกันตนนะครับอายุ หกสิบ ปีนะครับจ่ายเงินสมทบมาแล้ว สามสิบห้า ปี ลองคำนวณแล้วเนี่ยโดยการส่งเงินสมทบไปประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ เดือนถูกไหมครับ มีรายได้เฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายก็คิดพื้นฐาน หนึ่งหมื่น อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นจากการคำนวณนะครับผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญ เดือนละนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะเออนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าช่วงที่เกษียณนะครับก็ยังมีเงินที่จะได้รับสำหรับผู้ที่นะครับเอ่อเขาเรียกว่าดำเนินการส่งตามเงื่อนไขอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอยากจะตรวจสอบตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นผ่านแอปพลิเคชันหรือผ่านเว็บไซต์ซึ่งก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากให้แนะนำสำหรับการเข้าไปดูแล้วก็ง่ายรวมไปถึงในเรื่องของเกี่ยวกับการคำนวณว่านะครับถ้าเราได้รับในสิทธิ์ของบำเหน็จหรือบำนาญก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะเห็นภาพชัดเจนนั่นคือแอปพลิเคชันนะครับ เอส เอส โอ Plus นะครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ในระบบ iOS หรือว่า Android นะฮะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามหรือว่ามาตราสามสิบเก้าในกรณีการส่งเงินสมทบต่างๆนะครับในแต่ละเดือนสิทธิจะได้รับในนะครับรูปแบบนะทั้งหกกรณีก็ดีในมาตราสามสิบเก้าหรือเจ็ดกรณีในมาตราสามสิบสามก็แล้วแต่นะครับผมก็เป็นภาพที่ชัดเจนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติม เราจะกลับมาแบ่งปันและอัปเดตเพื่อให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์พึงมีนะครับผมที่ท่านควรได้นะครับก็ติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับเอาละภาพประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีข้อมูลสำคัญอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวหรือมีคำถามอื่นใดพิมพ์มาสอบถามแบ่งปันได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับผมสวัสดีครับ